อยากให้ตัวเอง happy อยากจะ
ค่ะ
happy ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ถ้าสำหรับผมกับ part ของสกายกับเพื่อนแล้วก็คุยกันก็อยากให้เดินไปด้วยกันแล้วแบบประสบความสำเร็จด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่ใช่
อืม อ่าก็คู่กันไปอะไรอย่างนี้เนาะแล้วถ้าสมมติมีโอกาสจริงๆสมมติว่าเออเราจัดทริปไปเที่ยวกับแฟนๆเราอยากไปที่ไหนคะเผื่อเมล่าเขาจัดทริปให้เราพรุ่งนี้เลย
ครับครับ ครับ อ๋อ โอ้โหไปเลยเหรอครับ
เออ
<laughs>
อุ๊ยนี่ไงพี่เป็ดเขาถามว่าไปไหมล่ะเอาเลย
เอาที่ใกล้ๆก่อนไหมครับเพราะว่า
เอาที่ใกล้ๆหนูอยากไปไหน
อยากเห็นน้องหมูเด้งเรายังไม่เคยเห็นเลยใช่ใช่อยากไปเขาใหญ่ใช่ไหมครับน้องหมูเด้งอยู่เขาใหญ่ใช่ไหม
เอ้ย เฮ้ย เนาะ
อ๋อ ผิดที่ มันเขาเหมือนกันครับ
เกี่ยว
ไม่
เออเออ
ไปเขาเขียวเพราะว่าตอนนี้น้องน้องเขาโตแล้วอะไรเงี้ยก่อนน้องจะโตกว่านี้
อ่า ก่อนน้องโซ่วันนี้ขอไปดูหน่อย
ใช่หรือว่าจะไปต่างประเทศก็ได้ครับอ่าใช่
เออ อ่า เดี๋ยวใส่ไว้เป็นแบบว่า
สร้างแรงกดดัน
เออสร้างแรงกดดันให้พี่เป็ดตรงนี้เผื่อเอออนาคตเราได้ไปดูหมูเด้งหรือไม่งั้นเราไม่ไปดูหมูเด้งเราก็ไปดูฮิปโปที่ต่างประเทศเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เออ